สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ที่ทอด ปลาคอครับ เฮ็ดปลาช่อนราดน้ำจิ้มสามรสครับพี่น้อง มา คือเก่าอะพี่น้องเตา ตั้งกระทะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันกันนะพี่น้องมา น้ำเดือดแล้วปลาคอลงเลยครับเนี่ยปลาลงเลยครับ ทอดเกลือครับ ทอดกรอบครั้งนึงแล้วครับ กลับด้านครับ บ่ติดกระทะครับพี่น้องลุงอุ๊ด ทอดปลา ทอดเลยครับสูตรลุงอุ๊ดทอดบ่มีติดกระทะครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ ปิดไฟ ตักออกกันครับเดี๋ยวเฮ็ดน้ำราดครับ สามรส สุกดีแล้วครับ เหลืองพอดีเลย เดี๋ยวน้ำมัน ใส่จาน พอดีจานเลยครับ น้ำราดครับ น้ำตาล เคี่ยวใส่กระทะ นี่น้ำตาลปี๊บนี่พริกกระเทียมตำครับ น้ำมะขามเปียก เคี่ยว เป็นน้ำจิ้มน้ำราด เปรี้ยวน้ำหวานตาม ออกรสชาติแบบนี้ ราด ราด ปลาค่อทอด ราดน้ำพริกสามรส แซ่บๆ ครับ ลุงอุ๊ด ชาแนล ขอบคุณที่รับชมครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ